โปรดอย่างงอนได้ไหม
แต่มันมิจะรอถึงตี 5จริงๆเหรอคะ
มัมมี่ก็คงไม่ว่างขนาดนั้นมั้งคะลูก ถ้าพี่ป้าป๋ารอมัมมี่ป้าป๋าก็คงรอไม่ได้เหมือนกันนะคะมัมมี่ก็มีอะไรทำเหมือนกันลูก ป้าป๋าก็น่าจะเข้าใจ
มันมีต้องไปนอน
มัมมี่มีอะไรจะคุยกับหนูค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ได้ไหมคะตาปามแป๊บนึงนะครับขอตัวลูกสาวแป๊บนึงครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยว ได้ครับผมเคลียร์ธุระบนหัวอยู่กันครับมี
โอเคโอเคครับ
ครับ
มาครับลูกมา
เย้ได้ไปโซนแล้ว
<laughs> หมอมีมางอป้าป๋าค่ะ
เจอป้าป่าหรือยังคะ
ไม่เจอค่ะหมอมีไม่มีเบอร์ป้าป๋าค่ะ
อ้าว เอาเบอร์ป้าป่าไหมคะหม่ามี
ป้าป๋าจะอยู่เหรอคะลูก
หนูไม่แน่ใจว่าป้าป่าจะอยู่ไหมค่ะ
หนูไปซื้อมุ้งให้หมามีได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอา2 อันเลยไหมคะเผื่อไว้
เอา101 อัน100 อันเลยค่ะ
เอา100 อันเลยนะคะ
ค่ะ เอา
วันนี้ลองโทรหาป้าป่าเร็วค่ะเผื่อป้าป่าอยู่
จริงนะลูก หมามียังเขินป้าป๋าอยู่เลยค่ะขนาดมีหนูแล้วนะ
เขินทำไมคะไม่ต้องเขิน เดี๋ยวหนูไปแอบนอกมุ้งก็ได้ค่ะ
งั้นหนูเอาเบอร์ป้าป๋ามาให้หมามีนะคะ
ได้ค่ะ
หมามีจะรีบคุยกับป้าป๋าค่ะเผื่อหมามีต้องไปดูธุระต้องไปทำธุระต่อ
มันมีต้องไปที่นู่นแล้วเหรอคะ
หมามีอยากจะคุยกับป้าป๋าค่ะ คิดถึงอ่ะไม่ไหวแล้วอยากได้ยินเสียง จะลงแดงได้แล้ววะ ไม่ไหวเลยอ่ะ
964530ค่ะ
ทำไมไม่รับสักที ทำไมไม่รับสักที อย่าปล่อยให้รออย่างนี้ฉันน้อยใจ ทำไมไม่รับสักที หรือว่าจะมีไม่รับของใหม่ บอกฉันให้เข้าใจ ได้ไหมเธอ <laughs> กูมาทำอะไรมาเนี่ย2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่รับค่ะลูกไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกค่ะ
ป้าป่าไม่รับเลยเหรอคะ
ไม่รับค่ะ
ฝากข้อความไว้ได้ไหมคะ
ไม่น่าจะ
หรือว่าแปะหัวใจเอาไว้ก็ได้ค่ะ
<laughs> แล้วเขาจะงงไหมคะ <laughs> ว่าใคร
ไม่งงค่ะหมอมีแปะหัวใจไว้ก่อนนะคะ
ไม่เอาอะค่ะเดี๋ยวโทรไปเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวหาว่ามันติดตลกอีก วันนี้หนูเห็นรูปในที่หม่ามีลงแล้วใช่ไหมคะที่หม่ามีลงประกวด
เห็นค่ะ เห็นแล้วค่ะ
แล้ว หม่ามีก็เลยลงไปค่ะแล้วก็หนูเห็นสถานะที่หม่ามีลงไหมคะ
รักนะดีกันฉุก
<laughs> มาป่าก็เลยเท็กซ์มาถามมามีค่ะว่ามามีอ่ะ ง้อใครอยู่
จริงเหรอคะ
ค่ะ มามีก็เลย
เริ่มหายงอนแล้วค่ะ
บอกว่า จำไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าตอบว่าอะไรแต่มันก็คุยกับป๊าป๋าแล้วมันก็เลยแท็กหาป๊าป๋า แล้วป๊าป๋าก็บอกว่า ติดตลกอีกแล้วมันก็เลยลบทิ้ง
ไม่ตลกค่ะหมามีก็บอกป๊าป๋าสิคะว่าไม่ตลกแล้ว
มันก็เลยลบทิ้งค่ะมันก็ไม่รู้กลัวโกรธอีก
ป๊าป๋าชอบหายงอนยากอีกแล้วค่ะ อย่างนี้ต้องถามป๊าป๋าสิคะว่า กดกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม
<laughs> มันก็ไม่รู้ค่ะมันก็เลยโอเคป๊าป๋า ตอบแล้วก็โอเคก็คุยกันให้มันแบบ เรียบร้อยมันมีก็ถามแล้วว่านี้ป๊าป๋าจะว่างกี่โมงมันมีก็เลยบอกว่าแบบมามีจะเข้ามาหา2 ทุ่ม แล้วป๊าป๋าก็บอกว่า มามีก็เลยถามว่าป๊าป๋าจะว่างกี่โมงมามีป๊าป๋าก็เลยบอกว่า ตี 5
ตี 5เลยเหรอคะ
มามียังไม่ได้นอนเลยค่ะมามีทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะลูก
โห
มามีก็รีบมาคุยกับป๊าป๋า
แล้วแบบนี้ต้องรอถึงตี 5เลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ
หมามีฝากข้อความไว้ก่อนไงคะป๊าป๋าจะได้รู้ว่าหมามีเข้ามาหาแล้วจริงๆแต่ป๊าป๋าไม่อยู่ ป๊าป๋าต้องชอบเลข 5แน่ๆเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
5 เดือนตี 5มีแต่เลข 5ทั้งนั้นเลยค่ะ
นั่นสิคะ แล้วก็ประมาณ25 วันนะคะป๋าโกรธมามี
โห
ประมาณนั้นแหละค่ะลูก
มีแต่ห้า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 แต่ไม่ขำเลยค่ะ
<laughs> นั่นสิคะ ไม่เห็นจะขำด้วยเลย
หาเงินได้แล้วป๊าป๋า หนูอยากมีน้องจังเลย
หือหนูอยากมีน้องเหรอ
อือ ใช่ค่ะ
หนูอยากมีน้องผู้หญิงผู้ชายคะ
อืมเอาน้องผู้ชายไหมคะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนั้นหมามีบอกว่าหมามีอยากมีน้องผู้ชายด้วย
มีกับใครอะคะลูก
กับป๊าป๋าไงคะ ถ้าป๊าป๋าหายงอนปุ๊บแล้วป๊าป๋ากับหมามีก็ไปฮันนีมูนกันปุ๊บแล้วก็มีน้องปุ๊บ
เอางั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมโอ้โหโอ้ตายตายแน่กูตายแน่เลย มีน้อง ผู้ชายหนูอยากได้น้องชาย สั้นๆไงลูก
ใช่ค่ะแล้วก็เอาอีกคนนึงแบบว่าไม่ดื้อ
ไม่ดื้อด้วย
ใช่ค่ะไม่ดื้อไม่มีเวทมนต์
อืม
ก็จะได้ช่วยหมามีเลี้ยงน้องได้
ช่วยหมามีเลี้ยงน้องเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะลูก ช่วยหม่ามีเลี้ยงน้อง แล้วอยากได้น้องแบบไม่ดื้อใช่ไหมคะ
ไม่ดื้อค่ะ
เอ้าแล้วหนูให้หม่ามีทำไมคะลูกหือ
อันนี้จะได้มีไว้เกมตอนที่เผื่อหนูต้องไปทำงานแล้วไม่ได้เจอหนูไงคะ
เท่าไหร่คะเดี๋ยวหม่ามีโอนตังค์ให้ค่าขนมไหมคะ
ไม่เอาค่ะไม่เอา
เอ้าทำไมอะคะ
ไม่เอาค่ะ หนูมีอยู่ค่ะไม่ต้องให้ค่ะ
แล้วหนูให้หม่ามีมา
หนูทำงาน มีตังค์เต็มเลย
แล้วหนูให้หม่ามีมาแล้วหนูก็หิวไหมคะต้อง
หนูมีอีกไงคะหนูตอนหนูทำเอาไว้ให้ของหนูด้วยของมามีด้วย
โอ้ตาย แล้วหนูจะไปทำอะไรต่อคะ พี่สปั๊มยุ่งเหรอคะลูก
ใช่ค่ะพี่สปามยุ่งก็เลยไม่ได้ไปทำงานกันสักทีค่ะ
อืมแล้วหนูมีความสุขดีใช่ไหมคะคนเก่งของหม่ามีหือ
หนูยังรอ ก็มีความสุขค่ะแต่ว่าเหนื่อยนิดนึงค่ะช่วงนี้ต้อง ฟาร์มกันหนักเลย
แล้วหนูจะไปทำงานเลยไหมคะหรืออยู่กับหม่ามีก่อน
อยู่กับมามีก่อนค่ะค่อยทำงานทีหลัง
<laughs> ได้เลยค่ะลูก
มามีอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
รอคุยกับป๊าป๋านะคะไม่รู้ป๊าป๋าจะมากี่โมงอ่ะ
ตี 5เลยเหรอคะบอกป๊าป๋าว่า5
ป๊าป๋า
ทุ่มได้ไหมคะ
ป๊าป๋าบอกว่าตี 5ค่ะแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าต้องรอถึงตี 5เลยเหรอ
โอ้ถ้าตี 5มามีต้องหลับก่อนแน่เลยค
มีจะตายก่อนไหมคะลูก <laughs> มียังไม่ได้น่อนเลยค่ะ
ะ งั้นมามีนอนก่อนไงคะแล้วพอตี 5ปุ๊บหนูก็จะปลุกมามีปุ๊บให้มาหาป๊าป๋า
<laughs> ปลุกได้เหรอคะ
ดีไหมคะ ปลุกได้ค่ะหนูก็จะเรียกมามีตี 5แล้ว แต่มามีต้องตื่นนะคะแล้วก็จะได้มาเจอป๊าป๋า
ป๊าป๋าไม่ค่อยตอบแชทนะคะลูก
มามีต้องโทรไปเลยค่ะถ้าไม่ตอบ
โทรไปเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแป้นพิมพ์ป๊าป๋าอาจจะพังก็ได้ค่ะก็เลย
<laughs>
พิมพ์ตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าโทรอาจจะรับได้ก็ได้นะคะ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ลองโทรไปสิคะว่า5 ทุ่มได้มุ้ย
ป๊าป๋าชอบทำให้หม่ามีตัวเล็กค่ะ
เพราะว่าป๊าป๋า อยากเป็นตัวใหญ่คอยดูแลน้องตัวเล็กไงคะ หนูคิดถึงหมามีจังเลย
หนูดูแลตัวเองดีๆนะคะหนูอาจจะไม่ค่อยได้มาหาเท่าไหร่
ไม่เป็นไรเลยค่ะหนูดูแลตัวเอง หมามีต้องนอนพักเยอะๆรู้ไหมคะ หมามีชอบทำงานหนักแล้วก็ไม่ยอมนอนเลย ป๊าป๋าให้หมามีรอนานอีกตั้งตี 5เนี่ย
นั่นน่ะสิ หนูแค่อยากให้ป๊าป๋าหายโกรธค่ะ แค่นั้นแหละค่ะ ไม่อยากทำให้เขารู้สึกแย่แล้ว เข้าใจค่ะว่ารู้สึกแย่มันเป็นยังไงมัมมี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะเวลาที่จะต้อง งอนใครนานๆแต่ว่าไม่รู้ป้าป๋าเข้าใจในสิ่งที่มัมมี่เป็นหรือเปล่า
หรือว่าป๊าป๋าเข้าใจแต่ป๊าป๋าอาจจะงอนแค่นิดเดียวก็ได้ค่ะแบบนี้ลองร้องเพลงไปง้อป๊าป๋าไหมคะ
ร้องเพลงอะไรคะลูก
เพลงเมื่อกี้ไงคะที่หนูร้อง โกรธกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม
<chuckles> กดกันแล้วในใจของเธอมีความสุขไหม จะหายไหมนะ
ต้องหายค่ะถ้าไม่หายหนูจะซื้อมุ้งเพิ่ม <laughs>
ซื้อเท่าไหร่ดีคะ
เอาสัก500เลยดีไหมคะเผื่อไว้
500เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> โปรดอย่างงอนได้ไหม
แต่มันมิจะรอถึงตี 5จริงๆเหรอคะ
มัมมี่ก็คงไม่ว่างขนาดนั้นมั้งคะลูก ถ้าพี่ป้าป๋ารอมัมมี่ป้าป๋าก็คงรอไม่ได้เหมือนกันนะคะมัมมี่ก็มีอะไรทำเหมือนกันลูก ป้าป๋าก็น่าจะเข้าใจ
มันมีต้องไปนอนก่อนฝากข้อความไว้ไงคะแล้วเดี๋ยวตี 5หนูปลุกหมามีมาหาป้าป๋าใหม่
มัมมี่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยค่ะลูก ไม่เคยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หนูก็น่าจะรู้ว่ามัมมี่ไม่ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะหนูป่า
ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนี่คะลูก
ป้าป๋าอาจจะอยากให้หมามีอ้อนๆหรือเปล่าคะ
มัมมี่อ้อนจะตายอยู่แล้วค่ะลูกอ้อนจนจะดิ้นอยู่แล้วค่ะไม่รู้จะอ้อน ไม่รู้จะตีลังกาอ้อนยังไงแล้วค่ะตอนเนี้ย
อ้อนแบบเวลาหนูอ้อนหมามีได้ไหมคะป้าหวานจะหายโกรธ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูสอนมัมมี่อ้อนหน่อยนะคะปกติมัมมี่แบบ โกรธก็ไม่ต้องมาคุยแค่นั้น จะไปไหนก็ไป
โอ้ แล้วถ้าหมามีโกรธป้าป๋าหมามีจะให้ป้าป๋าไปเลยเหรอคะ
ให้ ถ้ามัมมี่ให้มาป่าไปก็มันคงไม่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะลูก
อันนี้ก็ต้องให้ป้าป๋าอ้อนด้วยถ้าหมามีโกรธป้าป๋าแล้วหมามีก็ค่อยหายงอน
<chuckles>
ให้ป้าป๋าบอกว่าง้อนะครับที่รัก
แป๊บนึงนะคะลูก
อ่า
ครับลูก
อยู่ไหนคะ
โหยมัมมี่อยู่ตรงหอคอยตรงท่าเรือค่ะลูก
หอคอยหอคอยตรงไหนอะ
ใช่ค่ะ มัมมี่ส่ง location ให้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคครับลูก
ครับ
มัมมี่แอบไปปาร์ตี้มาด้วยค่ะ
นี่หมามี
<chuckles> มัมมี่แอบไปปาร์ตี้หน้ากาก
ป้าป๋ารู้ไหมคะนั่น
มัมมี่ก็เห็นป้าป๋าค่ะเชื่อไหมคะว่ามัมมี่เห็นป้าป๋าแบบแรกมัมมี่จำได้เลยค่ะว่านั่นคือป้าป๋า
ป้าป๋าไปด้วยเหรอคะ
ไปค่ะมัมมี่ป้าป๋าใส่เสื้อ เสื้อเดอะทอยอะค่ะลูก
มา
ครับลูก
ที่นี่แลนด์สวัสดีค่ะ
ลงมาแล้วสวัสดีค่ะมาผิง มามีมาทำอะไรตรงนี้
มัมมี่ว่าง้อป้าป๋าไงคะลูก
ป้าป๋าอยู่ไหน
ไม่รู้ค่ะมันก็ไม่รู้ค่ะหาไม่เจอ
<laughs>
หาตัวยากด้วยค่ะคนเนี้ย
หาตัวยากมาก
หนูน่าจะต้องช่วยกันง้อป้าป๋าค่ะถือตุ๊กตาหมีเข้าไปหาป้าป๋าคนละตัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
บอกว่าป้าป๋ากลับบ้านกันได้แล้วค่ะ
เรียกได้เลย
ลูกรออยู
ไม่
่
หนูถือมุ้งดีกว่าค่ะให้พี่ดีนะถือตุ๊กตาหมี
เอางั้นเหรอคะ
ได้เลย แล้วป้าป๋าอยู่ไหนอะคะมามา
ป้าป๋าโทรไปป้าป๋าก็ไม่รับค่ะมามีถามว่าว่างหรือเปล่าวันนี้มามีเข้ามาหาในเมือง2
ไม่รู้
ทุ่มป้าป๋าบอกตี 5ค่ะ
ตี 5โอ้โห ป้าป๋าจะเข้ามาตี 5เหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหหนูน่าจะหลับไปแล้ว
มีก็ไม่รู้เลยค่ะพอบอกว่าตี 5แบบมีหน้าเจือนเลยค่ะ
<laughs>
ป้าป๋าเท็กซ์มาถามมามีค่ะว่ามามี รักนะดีกันง้อใคร
โอ้โห จะง้อใคร
หัวใจสีฟ้าขนาดนั้น
จริง
มันมีใครด้วยเหรอคะลูก มันมีใครด้วยเหรอคะ
ไม่มี นอกจากป๊าป๋าก็ไม่เห็นมีใครเลย
มันกัดว่ะ
หลังประเทศลีหมอมีเข้ามาอยู่ไหมคะ
เข้ามาค่ะมามีจะให้หนูสองคนสอนมามีอ้อนหน่อยค่ะ
<laughs>
มามีว่ามามีน่าจะต้องเรียนคอร์สนี้จริงจังอะค่ะลูก
อ๋อ <laughs>
แผนการของเราจะสำเร็จไหมคะหมามี
ไม่รู้ค่ะมามีไม่ได้มองว่ามันเป็นแผนการค่ะเขาจะรับในสิ่งที่มามีให้มอบให้หรือเปล่ามามีไม่รู้แต่มามีตั้งใจที่จะมอบให้แล้วแล้วก็ มามีก็ไม่เคยทำแบบนี้กับใครเหมือนกัน
หนูอยากให้ป๊าป๋ามาแอบฟังอยู่ข้างล่างตรงนี้จังเลยนะคะจะได้รู้สักที